นี้เราถึงแล้วนะคะ เข้ามาข้างในเป็นไงเสียบคีย์การ์ดพึบ ดูห้องข้างในกัน โอ้เปิดไฟค่ะ แล้วก็นี่โรงแรม เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะคะทุกคนวังเวียง นี่นะบรรยากาศแบบนี้ เตียงเตียงสองเตียงนะคะ เป็นเตียงเล็กนะ ประมาณนี้เลย ก็ ดูดิข้างดูวิวซิดูวิวซิ อ่าวิวโอ้วิวค่ะวิววิว มีระเบียงด้วย แต่ถ้าทางจะไปไม่ได้จะ ไม่ใช่แบบแค่ไม่ให้เปิดนะ เดี๋ยวดูก่อน ดูซิว่ามีอะไร นี่โอเค เปิดได้ด้วย นี่นะคะ ระเบียง นี่คือโรงแรม เอ็ม แอนด์ เอ็ม วังเวียงค่ะ มีอะไรให้ฟรีบ้าง เดี๋ยวดูซิมี มีโทรศัพท์นะคะ ต่อไปข้างล่างได้ มี อันนี้คือ รีโมท ทีวีนะคะ รีโมททีวี เดี๋ยวเราเปิดดูซิ เปิดแล้วแต่ไม่ติดอ่าติดแล้วค่ะ แล้วก็มีน้ำเปล่าให้สองขวดนะคะ เป็นชื่อโรงแรมเลย เอ็ม แอนด์ เอ็ม มีกาแฟนะคะ อันนี้ไม่ฟรีนะไว้ให้ใช้นะน้ำเปล่าทิชชู่ ปลั๊กนะปลั๊กนี่คือปลั๊กนะคะ แล้วก็นี่ ประมาณนี้อ่ามีรองเท้าให้ด้วยนะคะ เราจะได้ใส่รองเท้าไปเล่นน้ำค่ะวันนี้ ตู้แบบนี้นะ นี่เลยค่ะ โรงแรม เอ็ม แอนด์ เอ็ม ที่ วังเวียงค่ะ นี่นะคะ ห้องน้ำค่ะทุกคน ห้องน้ำก็โอเคนะ สะอาดสะอ้านนะคะ มีอะไรให้ฟรีบ้าง อืมเข้ามาในห้องน้ำกลิ่นหอมมากทุกคน มี cotton bud ค่ะ shower cap อันนี้แปรงสีฟันด้วยนะคะ โรงแรมนะทุกคน